สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำน้ำพริกป่นแคบหมูนะคะ สูตรง่ายๆเลยจ้า แคบหมูแล้วซื้อมาสำเร็จรูปนะคะ เราไม่ต้องไปทอดเอง ไม่ต้องเปลืองน้ำมันนะคะ สูตรนี้ไม่เปลืองน้ำมันไม่ว่าจะเป็นหอมกระเทียมก็แล้วแต่นะคะ ไม่เปลืองน้ำมันไปซื้อสำเร็จรูปมาจ้า อันนี้ราคาถูกนะคะ ของบราซิลมาจากบราซิลนะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะมาตำอันนี้ก่อน เรามาตำแคบหมูก่อนนะคะ ตำแคบหมูก่อน ตำแคบหมูให้ละเอียดเลยจ้า ตำทีละน้อยนะคะ ตำทีละน้อย น้ำพริกป่นแคบหมู คลุกข้าวร้อนๆ ค่อยๆตำไปทีละน้อยละน้อยนะคะ ตำไปทีละน้อยละน้อย หอมมากเลยจ้าแคบหมู ซื้อมาราคาถูกนะคะ ไม่แพงนะคะ ถ้าไปซื้อแคบหมูของไทยเนี่ยแพงมากเลยจ้า แคบหมูของไทยเนี่ยประมาณ ห่อหนึ่งประมาณ200ได้200 บาท 48 เหรียญนะ200 บาท แคบหมูไทยแพงก็เลยใช้แคบหมูอันนี้นะคะ สูตรนี้เราจะคลุกไปเลยนะคะ ตำทุกอย่าง โอเค หนึ่งห่อ ตำให้ละเอียดเลยจ้า น้ำพริกป่นแคบหมู โอเคตำละเอียดแล้วใส่ไว้ต่างหากก่อน เราจะใส่ไว้ในนี้ก่อนนะคะ ใส่ไว้ในกระทะก่อน ตำแล้วใส่ไว้ในกระทะก่อนเดี๋ยวมาคลุกทีหลัง โอเคหลังจากนั้นเราก็จะมาตำ หอมแดงทอดซื้อสำเร็จรูปมานะคะหอมแดงทอดนะคะไม่ต้องไปเสียเวลาทอดนะคะ บางทีทอดเองเนี่ยทอดไม่สวยนะคะทอดไม่แห้งอย่างไปซื้อมาสำเร็จรูปเนี่ยก็แห้งแล้วนะคะ แล้วก็เอามาตำก่อนตำให้ละเอียดก่อนนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะหน่อยจ้า ใส่เยอะๆจะได้หอมๆนะคะ ทุกอย่างเราต้องตำก่อน ใส่ประมาณนี้ โอเค เก็บไปก่อน พอเราตำหอมได้ที่แล้วเรามาตำกระเทียมกระเทียมเนี่ยก็เป็นกระเทียมเจียวที่เขาสำเร็จรูปมาแล้วเราต้องมาตำอีกทีนะคะ เราต้องมาตำอีกทีจ้า ใส่ลงไปตำเข้าไปด้วยกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ชูรสเข้าไปด้วย ใส่ชูรสประมาณ1ช้อนประมาณนี้นะคะ ตำก่อนจ้า ตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยจ้า เราก็จะมาใส่เกลือ ใส่เกลือประมาณสัก3ช้อน ใส่เกลือประมาณสัก3ช้อนนะคะ แคบหมูมีรสชาติเค็มนิดหน่อย จากนั้นเราใส่พริกป่นเข้าไปจ้ะ พริกป่นก็สำเร็จรูปอีกเช่นเคยนะคะไม่ต้องไปคั่วเองให้เสียเวลานะคะ ตามใจชอบเลยชอบเผ็ดขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะ จะใส่3ช้อน โอเคนะคะ3ช้อน ทำเสร็จแล้วเอาไปคลุกกับแคบหมูที่เราตำตะกี้นี้ ถ้าไม่พอเค็มเราก็เติมเกลือเข้าไปนะคะ ก็เอาไปคลุกข้าวร้อนๆแล้วก็บีบมะนาวเข้าไปหน่อยก็อร่อยแล้วจ้า ตำแค่นี้เองนะคะ จากนั้นเรามาเทใส่แคบหมูที่เราตำตะกี้นี้ ใส่ลงไปในนี้นะคะ ใส่ลงไปในนี้เลย จากนั้นเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็มีน้ำพริกกินแล้วจ้า ง่ายๆนะคะ สูตรง่ายๆเลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็มาชิมดู คลุกข้าวร้อนๆ บีบมะนาวไปหน่อยก็โอเคแล้วจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เก็บใส่กระปุกไว้กินจ้า ชิมดูก่อนนะคะ อร่อยแล้วโอเค รสชาติพอดี รสชาติพอดี คลุกข้าวร้อนๆ บีบมะนาวไปหน่อยก็โอเคแล้วจ้า อร่อย หอมมาก อร่อยแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้ะ น้ำพริกผง น้ำพริกป่น แคบหมู เสร็จเรียบร้อยจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ